ไงมัน
เมื่อก่อนมันเป็นยังไงนะพ่อ
ออกเหลืองๆแล้วก็ดูเหมือนขาดอะไรสักอย่างอ่ะ
มันดูอันมันไม่พุ่งอะนะ
ครับไม่พุ่ง
เนี่ยมารอบนี้เมื่อกี้ขับรถมาแล้วผมสังเกตตั้งแต่มุมแปลงเลยนะ
ใบก็แคบๆออกเหลืองๆนิดๆครับพอโดนปุ๋ย
เออ ครับ เนี่ยมาชุดนี้เนาะเนี่
ตัวนี้ลงไปรู้สึกว่าใบ
ยพอดูใบใหม่กับใบเก่าเนี่ยคนละเรื่องเลยนะ
แตกต่างกันเยอะเลย
เนี่ยอันนี้กำลังยืดเลยเนี่ย
ครับ กำลังพุ่งหลายหลายหลายต้นอ่ะ
เนี่ยนะดูชุดนี้
เกือบทุกต้นอ่ะ
นี่ได้ปุ๋ยน้ำไป2รอบเนี่ยครับ แต่อย่างที่บอกว่าพื้นฐานต้นดีพอสมควรแล้วครับเขาถึงพุ่งได้ขนาดนี้ ปกติต้องประมาณ4ครั้ง5ครั้งอ่ะกว่าจะมานะแต่เนี้ยแสดงว่าพื้นฐานต้นเขาดี นะครับ นี่โดยรวมๆฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ดินไม่ดีนะ
ครับได้ทำดินไม่ได้
ครับแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ใส่ทางดินด้วยใส่แค่ทางใบอย่างเดียว แต่ช่วงนี้ใส่ทางดินแฉะอย่างนี้ก็กินไม่ค่อยได้เต็มที่ครับ <laughs> มันแฉะ ได้จริงๆก็จะเป็นทางใบเนี่ยโชคดีว่ามาคุยกันเจอช่วงหน้าฝนก็เลย เอาตัวนี้มาฉีดช่วยไว้ครับเนี่ย
อันนี้ต้นใหญ่ๆก็ใหญ่เลย
ใหญ่อยู่นะไอ้ที่ใหญ่ๆก็มีหลายต้นอยู่นะพ่อนะ
กำลังขึ้น มีหลายต้นนะครับก็มองไปขึ้นๆไป
เนี่ยชุดอย่างเงี้ย
กำ ลังปลูก
พอดีมันค่อมปีพอดีค่อมกันยา66กันยา67อะได้ปีเนี้ยต้นถ้าทรงมาอย่างนี้แล้วนะ เนี่ยชุดนี้กันยา67ได้หมดครับ ที่เหลือต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งเพราะว่ายังเล็กอยู่เนาะ
ยังเล็กมันซ่อมไปเรื่อยช่วงนั้นน่ะ
ซ่อมไปเรื่อย
ช่วงนั้นมันไม่
ไม่เหมือนแปลงนู้นแปลงนู้นจะเสมอหน่อยเนาะ
กลับเสมอรู้สึกเสมอ
แปลงเล็กนั้นจะเสมอหน่อย
อันนี้ซ่อมไปเรื่อยมันไม่ค่อยทันกัน
ก็ไม่รู้ตอนนั้นนะไม่งั้นจะให้ยกเป็นเขาเรียกว่าเป็นขนมปังยาวอะ
อ๋อเป็นทางเลย
เวลาพ่อขึ้นตรงนี้ใช่ไหมพ่อก็เดินได้เลย
ใช่
<laughs> ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลง
อันนี้ผมขุดลงนะเมื่อก่อนไม่ใช่ตรงนี้
ใช่
มันจะเป็นแบบชันๆเนี่ยทำยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวจากแถวนู่นไปนู่นอีก
อันตรายอันตราย ครับครับ
ฝั่งนี้รู้สึกว่าแต่งให้มัน เรียบๆขึ้นง่ายหน่อย
ให้มันเรียบมันขึ้นง่ายหน่อย
มันเหมือนอะไรมันจะชันลงแล้วก็สูง
<laughs> เขียวดีเนาะ ดูใบอ่ะ เขียวเข้มดีครับแล้วก็ไหลดี ช่วงนี้ฝนก็เลยเดี๋ยวแล้งๆหน่อยจะมาช่วยกันแต่งกิ่งอีกทีนึง <laughs> แต่พรุ่งนี้ก็แต่งกิ่งสูงอยู่นะก็มีแค่ว่าตรงพุ่มแค่นั้นเองแต่ตอนนี้เคลียร์ไปหมดแล้วนะ
<laughs> ครับ
อันนี้เคลียร์ยอดแข็งไปหมดแล้ว อันนี้เดี๋ยวก็จะขึ้นตรงก็จะสวยแล้วครับ เนี่ยชุดนี้จะหมุนสวยแล้ว
ครับ
พอเดิมทีมันโดนอันนี้ก็บีบอันนี้ก็บีบอันนี้ก็บีบ
<laughs> มันเยอะ
ต้นมันไม่รู้จะไปไงเลย
<laughs> ครับ
พอเคลียร์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวตรงนี้เริ่มกลาง เนี่ยตรงนี้มา ชุดนี้ก็จะหมุนสวยเลย ซ้ายขวาหน้าหลังหมุนสวยเลย
จะมีนกพวกกามั่งกับนกไอ้
อืม
อะไรก็สีขาวกระยางด้วยอะไรมันชอบมาเกาะ
อ่า เกาะยอดหัก <laughs> บางที่เขาถึงต้องเอาไม้สูงๆเสียบไว้อะ
โอ้ มันจะขึ้นอย่างนี้
เสียบไว้กัน ถ้าบางที่ถ้านกมาเยอะๆนะ
ไล่ฝั่งนี้ก็ไปนู่น
อ่า <laughs>
ขึ้นยอด พวกนกไอ้นกกระยางหมอนกกระยางขาวตัวขาวอ่ะ
ขึ้นยอดนะ อ่า
กับอีกา
อ่า
ชอบเกาะ
ยอดกุดหมดอะ <laughs> แล้วพอหักปุ๊บเนี่ยต้องมันขึ้นจะขึ้นหลายยอดด้วยนะก็ต้องไปตัดอีกเนี่ย
ครับ ครับ ชะงักอยู่นะตัวคนสวนแล้วบางทีก็ต้องชะงักเนี่ยเหมือนยอดตรงนี้ไปโดนนิดนึงก็
อืม อืม
หักแล้ว
โอ้โหยอดอวบดีมากเลย
กำลังไหลอยู่ที่
นี่นะ